แม้พระพุทธศาสนาจะมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ภาวะพระนิพพาน แต่ถึงกระนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงสอนหลักธรรมสำหรับให้สามัญชนนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงๆ นั่นก็คือทรงแนะนำว่าหากอยากครองเรือนครองรักฉันสามีภรรยากันทุกภพทุกชาติไปก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้แต่ว่าจะต้องปฏิบัติธรรมสี่ประการให้เสมอกันนั่นก็คือหนึ่งต้องมีศรัทธาเสมอกันสองต้องมีศีลเสมอกันสามต้องมีความเสียสละเสมอกันและสี่ต้องมีปัญญาเสมอกันนี่คือตัวอย่างของคำสอนที่ชี้ให้เห็นว่านอกจากคนสองคนจะเป็นคู่รักกันแล้วยังเป็นคู่กัลยาณมิตรที่ชี้ชวนกันและกันให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปในเส้นทางธรรมได้ด้วยคมธรรมประจำวันนี้ก็คือถ้ามีปัญญามีศีลมีศรัทธาและมีความเสียสละเสมอกันแล้วก็สามารถครองเรือนครองรักกันได้ทุกภพทุกชาติไป